สวัสดีค่ะเด็กๆ อาทิตย์นี้มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ อาทิตย์นี้เด็กๆ อยากรู้ไหมคะว่าคุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เรื่องอะไร ไปเรียนรู้เรื่องเด็กปฐมวัยไม่จมน้ำนั่นเองค่ะ ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ไป พี่ห่วงใย จะเตือนไว้
อย่าใกล้ อย่าเก็บ อย่าก้ม
หน่วยเด็กปฐมวัยไม่จมน้ำ เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง แหล่งน้ำเสี่ยงภายในและภายนอกบ้าน อย่าใกล้ อย่าเก็บ อย่าก้ม การปฏิบัติตนเมื่อเห็นคนกำลังจมน้ำ ความปลอดภัยในการลงเล่นน้ำ การปฏิบัติตนหลังจากการเล่นน้ำ วันที่ 1 เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแหล่งน้ำเสี่ยงภายในและภายนอกบ้าน ภายในบ้านอย่างเช่น อ่างน้ำ ถังน้ำ กะละมัง ภายนอกบ้าน อย่างเช่น แม่น้ำ สระน้ำ เป็นต้น วันที่ 2 เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ อย่าใกล้ อย่าเก็บ อย่าก้ม อย่าใกล้ก็คือ ไม่ใกล้แหล่งน้ำที่เป็นอันตราย และอาจทำให้พลัดตกได้นะคะ อย่าเก็บ ก็คือ ถ้าหากเราทำของหล่นลงไป อย่าเก็บเองนะคะ อย่าก้ม ก็คือ ไม่ชะโงกหน้าไปในถังหรืออ่างน้ำ เพราะอาจจะทำให้เด็กๆ หัวทิ่มลงไปได้นะคะ วันที่ 3 การปฏิบัติตนเมื่อเห็นคนกำลังจมน้ำ ให้เด็กๆ ปฏิบัติตามดังนี้เลยนะคะ ตะโกน ก็คือ เรียกให้ผู้ใหญ่มาช่วย เด็กๆ อย่าลงไปช่วยเองนะคะ โยน ก็คือ โยนอุปกรณ์ อย่างเช่น ลูกบอล กระติกน้ำ ห่วงยาง เพื่อช่วยให้คนที่กำลังจมน้ำมีที่เกาะหรือลอยน้ำได้ค่ะ ยื่น ก็คือ ยื่นของยาวๆ อย่างเช่นไม้ เพื่อให้คนที่กำลังจมน้ำมีที่เกาะขึ้นมาได้นะคะ วันที่ 4 ความปลอดภัยในการลงเล่นน้ำ เด็กๆ ต้องมีผู้ปกครอง คอยดูแลขณะเด็กๆลงเล่นน้ำนะคะ ใช้ห่วงยางในขณะที่ลงเล่นน้ำค่ะ ใส่เสื้อชูชีพเพื่อป้องกันการจมน้ำนะคะ วันที่ 5 การปฏิบัติตนหลังจากการลงเล่นน้ำ ให้เด็กๆอาบน้ำสระผมให้สะอาดนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆได้เรียนรู้กันไปแล้วสนุกไหมคะ แล้วก็เด็กๆได้เรียนรู้วิธีการป้องกันตนเองไม่ให้ตนเองจมน้ำกันด้วยใช่ไหมคะ เด็กๆ อาทิตย์นี้คุณครูก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ